ก็เวลาประมาณประมาณ สามโมงเช้ากว่าก็มีมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งมาแจ้งร้อยเวรที่โรงพักกันว่า มีคนพบศพถูกเผา
ครับ
ที่ข้างอ่างเก็บน้ำ
ครับ
บึงทับจันทร์นะครับมันเขตของโรงพักบึงนารางนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ก็ไปร่วมกัน ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมกับผู้บังคับบัญชาอะไรนะก็พบศพ
ครับ
ชายไทย ครับถูกเผา
ครับ
ร่างกายถูกเผา จนเหลือท่อขา
ครับ
ท่อนตรงน่องตรงน่องลงไปข้างขวา
ไม้ใหม่เลื่อมแดง
ปืนมันรอยเลื่อยใหม่รอยตัดของผม
อ่าที่มีรอยสักรูปกราฟิกก็เป็นเป็นภาษาภาษาช่างสักเขาเรียกไทบอลไทบอลนะครับเป็นเป็นสักมาจากต้องต้องจากร้านเท่านั้นไม่ใช่สักกันได้สักเครื่องนะครับครับเป็นต่างชาติก็นิยมนะแล้วคนไทยก็นิยมเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมาตอนนี้ไม่ค่อยมีใครสักละจากในในในที่มันจะมีกระเป๋ากระเป๋าคล้ายกระเป๋าเดินทางนะเป็นที่ดึงมันอะที่แค่กระเป๋าลากอะ
ครับ ครับ
ไอตัวกระเป๋ามันไหม้หมดเลยแหละครับนี่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นของผู้ตายหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้สันนิษฐานไม่สันนิษฐานนะแน่ชัดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่แน่นอนเพราะเราเอ็กซเรย์
ครับ ครับ
เอ็กซเรย์ทุกทุกบ้านทุกหลังว่าปรากฏว่าไม่ไม่ไม่ใช่คนในพื้นที่นี้แล้วแล้วก็ลักษณะนิ้วเล็บเท้าครึ่งเหลืออยู่เล็บเท้าหนึ่งเล็บเท้าโป้งข้างขวานี้จะตัดแบบสะอาดแบบตัดจากร้านอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่ยังสำอางพอสมควรนะครับเป็นคนที่ดูแลตัวเองอะไรอย่างนองเงี้ยไม่ใช่น่าจะ
ครับ ครับ ครับ
น่าจะไม่ไม่ใช่พวกยาเสพติดแถวนี้แถวอะไรตามชนบทอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่พนักงานสอบสวนส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่มอนเรศวรนิติเวชมอนเรศวร เราก็ให้ตัดตัดเนื้อเยื่อเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็กระดูกนะครับ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นต่างชาตินี่จากเท่าที่ทราบนี่ถ้าเป็นทาง ทางยุโรปใน ดี เอ็น เอ ก็จะรู้สึกว่าจะต่างแต่ในเบื้องต้นนี่ยังคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นคนทางเอเชียน่าจะเป็นคนไทยอยู่
ในส่วนตรงนี้คิดว่าเบาะการเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งค่อนข้างจะโหดนะครับท่านครับเคสนี้มันน่าจะเกิดจากเหตุเหตุมูลใจอะไรครับท่านครับ
สาเหตุมาจากยาเสพติด
ครับ
แต่น่าจะเป็นจาก มาจากที่อื่นกัน นะครับต้องเป็นถ้าแถวนี้นี่ไม่ไม่น่าใช่แต่อาจจะมีคนในพื้นที่ซึ่งซึ่งรับพามาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนต่างพื้นที่มาทำนี่
อืม ก็คงมาตรงนี้ไม่ได้
มาไม่ได้เพราะบึงนี่มันไกลครับบึงมันไกลจากถนนใหญ่เข้าไปไกลลึกถ้าคนไม่ใช่คนพื้นที่ก็คงไม่น่าจะรู้
ครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยท่านมองยังไงครับว่าเหยื่อเนี่ยน่าจะถูกฆ่าที่นี่แล้วเผานั่งยางหรืออาจจะเสียชีวิตจากที่อื่นแล้วมาเผานั่งยางที่นี่ครับ
อ๋อเสียชีวิตจากที่อื่นแน่นอนครับเสียชีวิตจากที่อื่นแน่นอน
ครับ
พอบริเวณที่เกิดเหตุนี่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่บริเวณที่เอาศพลงแล้วก็เลือดเลือดจะจะมีหยดเลือดกระเซ็นอยู่นะครับแล้วก็คล้ายๆเอาน้ำล้างด้วยอะไรล้างล้างพวกรถพวกอะไรเนี่ยนะยังยังยังมีเศษหนามอยู่ก็แสดงว่าเอาศพใส่รถมาใส่รถมาแล้วก็เอามาเผานั่งยางตรงนี้ครับ
ครับ